เปลี่ยนตัวเองเดี๋ยวนี้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เราเคยคิดไหมครับว่าชีวิตเราทำไมมันไม่เกิดการพัฒนาหรือต่อยอดไปในทางที่ดี มีความทุกข์ มีความกังวล มีความเศร้า มีความไม่ประสบความสำเร็จอย่างไร ก็จะอยู่อย่างนั้นตลอดไป เป็นเพราะว่าเราเองยังมีพฤติกรรมเดิมๆที่ครอบงำเราอยู่ เรายังรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย มันจะทำให้เราเองรู้สึกดีและปลอดภัยเท่านั้นเอง บางครั้งเราจะต้องออกจากพื้นที่มาเพื่อที่จะเปิดรับความเสี่ยง และความเสี่ยงนั้นนะครับ จะเป็นความเสี่ยงในมิติใหม่ที่เข้ามาหาเรา ที่เขาบอกว่าชีวิตเหมือนสายน้ำเมื่อมันไหลไปแล้วไม่สามารถที่จะไหลย้อนกลับมา พวกเรายังยืนต้อนรับดวงอาทิตย์ที่มันมีขึ้นมาทุกเช้าและก็มีตกไปทุกวันเหมือนกัน เราเองจะใช้ชีวิตแบบเดิมๆซ้ำซากซ้ำซากอย่างนั้น ให้มันผ่านไปแต่ละวันโดยที่ไร้ประโยชน์เป็นไปไม่ได้ เราเองจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง เราอย่าไปโทษคนนู้น เราอย่าไปโทษคนนี้ เราดูสิครับว่าตัวเองจะสามารถเรียนรู้พัฒนาเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองนำพาไปเจอแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะสม และสิ่งที่มันยั่งยืนกับเราต่อไป จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ